ผมขออนุญาตเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่างที่เราบอกไปครับว่าสถานการณ์ในวันนี้ สุกงอมจริงๆในแง่ของปฏิบัติการทางการทหารที่ดูเหมือนจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูประกาศสงครามเฟสสองที่เราใช้คำง่ายๆสรุปกันง่ายๆว่าสงครามเฟสสองในมุมของอิสราเอลเนี่ยก็คือการถล่มทางอากาศในฉนวนกาซาทั่วทุกพื้นที่ พ่วงไปกับการส่งกำลังทหารอิสราเอลบุกทางบกไปยังพื้นที่ของแถบกาซาเหนือภาพในตอนนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงทิศทางการบุกของอิสราเอลนะครับผ่านการที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าในตอนนี้กองทัพอิสราเอลได้ล้อมกรอบเมืองกาซาซิตี้เอาไว้แล้วเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ครับการอธิบายที่เห็นภาพมากที่สุดคงจะเป็นเรื่องของแผนที่นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์แผนที่ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย เป็นอย่างไรไปบ้างจากแผนที่ทางการอิสราเอลบอกว่า สามารถล้อมกรอบ เมืองที่มีชื่อว่ากาซาซิตี้นะครับเพื่อทำความเข้าใจอย่างนี้ฉนวนกาซาเราก็เรียกว่าฉนวนกาซาใช่ไหมครับฉนวนกาซาตามแผนที่ที่เราโชว์ให้ดูมีอยู่ห้าเขตด้วยกัน กองทัพอิสราเอลบอกว่าสามารถล้อมกรอบ เขตที่มีชื่อว่ากาซาซิตี้ก็คือเขตสอง อ่าทุกคนเห็นเลขสองไหมครับกาซาซิตี้เขตที่อยู่เลขสองเนี่ยก็จัดอยู่ในแถบของกาซาเหนือเป็นพื้นที่สีแดงตามที่เราระบายไว้ครับเป็นพื้นที่ที่ทางการอิสราเอลประกาศตั้งแต่แรกๆเลยว่าชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีแดงเนี่ยให้อพยพลงใต้มาซะ เพราะว่าสองเขตที่อยู่ด้านบนก็คือนอร์ทกาซากับกาซาซิตี้เนี่ย จะถูกระบุให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางการทหารที่อิสราเอลระบุว่า จะปฏิบัติการทางการทหารเพื่อกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาส และภาพที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามีความพยายามอพยพชาวปาเลสไตน์ลงใต้ ลงใต้ที่ว่าก็คือเขตสามเขตสี่เขตห้านั่นแหละครับแต่ถึงแม้จะมีการอพยพลงใต้แล้วแต่ก็อย่างที่เราบอกเช่นกันภาพของสงครามเฟสสองที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ก็ยังเป็นภาพของการโจมตีทางอากาศ ทุกเขตในฉนวนกาซานะครับไม่ใช่แค่พื้นที่สีแดงส่วนที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยก็จะเป็นปฏิบัติการทางการทหารที่พ่วงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการส่งทหารอิสราเอล เข้าไปบุกในพื้นที่กาซาตอนเหนือ ตลอดเกือบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นภาพอะไรบ้างครับเราเห็นภาพที่เกิดขึ้นก็คือกองทัพอิสราเอลนั้นได้บุกจากหลายทิศทางมีเป้าหมายทางตอนเหนือจริงๆนะครับเช่นทางตอนเหนือของกาซามีรายงานกำลังทหารถูกส่งเข้าไปจากทางตอนเหนือเข้าไปยังเขตนอร์ทกาซาทุกคนเห็นเส้นๆที่ผมพยายามระบายเป็นเส้นสีเหลืองข้างบนไหมครับจุดเนี้ยเราตรวจจับได้ว่ากองทัพอิสราเอลได้ส่งกำลังเข้าไปในฉนวนกาซาทางพื้นที่ทางภาคเหนือ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่เราพอเห็นได้สิ่งที่สื่อต่างชาติพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วเราก็รวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างชาติหลายๆสำนัก เพราะว่าเราก็จำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลในมุมของเราอีกเหมือนกันเนี่ยพบว่ากองทัพอิสราเอลก็มีการส่งทหารเข้าไปในพื้นที่ ตรงลูกศรตรงนี้เลยครับตรงนี้ก็คือพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของถนนกาซาใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเส้นทางสื่อหลายสำนักรายงานว่าเห็นเส้นทางการเคลื่อนทัพ ของกองทัพอิสราเอลเข้าไปยังพื้นที่ทางตะวันออก ซึ่งติดกับ ประเทศอิสราเอลอยู่แล้ว เป็นแนวเขตระหว่างฉนวนกาซากับอิสราเอลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงเห็นภาพของกองทัพอิสราเอลที่ส่งมาทางเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะ ในเชิงเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือส่งทหารบุกเข้าไปในพื้นที่สีแดงในพื้นที่ที่เป็นแถบกาซาเหนือ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรครับก่อนที่เราจะพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดที่กองทัพอิสราเอลระบุว่า กองทัพอิสราเอลได้ล้อมเขตที่สองก็คือเขตกาซาซิตี้ไว้แล้วเนี่ยมีรายงานระบุแบบนี้นะครับว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาพบความเคลื่อนไหว ของกองทัพอิสราเอลที่เข้าไปยึดถนนเส้นหลัก สองเส้นด้วยกัน นะฮะ ก็เป็นถนนที่มีชื่อว่าซาลาอัลดีนครับถนนเส้นนี้ก็คือเส้นสีเหลืองตรงกลางฉนวนกาซาเนี่ยแหละครับ นี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับจะได้เห็นง่ายๆขึ้นเอาเป็นสีสี น้ำเงินแล้วกันนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ถนนที่ อย่างที่เห็นเลยครับเป็นถนนที่อยู่ตรงกลางของฉนวนกาซาแล้วเป็นถนนที่เชื่อมกาซาเหนือกับกาซาใต้เข้าด้วยกันรายงานยังระบุว่า กองทัพอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือว่ากองทัพเรือ ได้ส่งกำลังเข้าไปปิดล้อมถนนอีกเส้นซึ่งเป็นทางหลวงริมชายฝั่ง มีชื่อว่าถนนอัลราชิกครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเชื่อมเหนือใต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นถนนที่อยู่ริมชายฝั่งของฉนวนกาซานั่นหมายความว่าอะไรครับนอกจากกำลังทหารที่ถูกส่งเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าปฏิบัติการจะเกิดขึ้นในพื้นที่กาซาเหนือ ยังมีการยึดถนนสองเส้นสำคัญที่เป็นถนนเชื่อมระหว่างกาซาเหนือกับกาซาใต้ด้วย นั่นหมายความว่ากองทัพอิสราเอลดูเหมือนจะเริ่ม ปิดเส้นทาง ระหว่างกาซาเหนือ กับกาซาใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่ล่าสุดกองทัพอิสราเอลก็ออกมาประกาศนะครับว่าเมืองกาซาซิตี้ก็คือเขตที่สองเนี่ย ถูกล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระบุว่าเมืองกาซาซิตี้ ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของกลุ่มติดอาวุธฮามาส และในตอนนี้หมดเวลาแล้วที่จะพูดถึงข้อตกลงหยุดยิงตามที่หลายฝ่ายเรียกร้อง แต่ก็เป็นสิ่งที่ทางการอิสราเอลประกาศมาโดยตลอดเช่นกัน นักวิเคราะห์ประเมินนะครับว่าสิ่งที่กองทัพอิสราเอลกำลังทำอยู่ในตอนนี้คือยุทธวิธีที่ต้องการล้อมกรอบกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้อยู่ในพื้นที่เฉพาะเลยครับ พื้นที่เฉพาะที่ว่าก็คือพื้นที่ทางภาคเหนือที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นเดี๋ยวผมลบออกทั้งหมดนะครับ ก็คือพื้นที่สีแดงตรงนี้พยายามล้อมกรอบแล้วนะครับ กองทัพอิสราเอลส่งกำลังไปแล้วก็พยายามล้อมกรอบพื้นที่สีแดงทางกาซาเหนือแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวทางการทหารของอิสราเอลที่สำคัญครับ ผมถึงบอกว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญจริงๆสำหรับการที่กองทัพอิสราเอลออกมาระบุว่าสามารถล้อมกรอบเมืองกาซาซิตี้เอาไว้แล้ว นักวิเคราะห์ประเมินเลยนะครับว่าสิ่งที่กองทัพอิสราเอลกำลังทำอยู่ในตอนนี้ยุทธวิธีที่เราบอกว่าเป็นการล้อมกรอบกาซาเหนือเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีที่ต้องการปราบกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้อยู่ในพื้นที่เฉพาะครับ ถ้าย้อนกลับไปนี่เป็นยุทธวิธีที่เคยมีการทำมาแล้วนะครับ นักวิเคราะห์บอกว่าถ้าให้ย้อนยุทธวิธีนี้มันจะไปเหมือนกับการที่สหรัฐและกองกำลังของพันธมิตรเคยล้อมกรอบกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่าไอซิส ซึ่งตอนนั้นมีฐานอยู่ที่เมืองโมซุลของประเทศอิรัก เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐและชาติพันธมิตรเดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธไอซิสในอิรักและซีเรีย เมืองหนึ่งในตอนนั้นถ้าใครจำได้เนี่ยย้อนกลับไปหลายปีหน่อยเนี่ยนะครับผมก็ยังทำข่าวอยู่เนี่ยจะมีเมืองที่มีเมืองเมืองชื่อว่าโมซูล โมซูลเนี่ยเป็นเมืองทางตอนเหนือของอิรักนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมรภูมิสำคัญที่กองกำลังของสหรัฐเข้าไปจัดการกับกลุ่มติดอาวุธไอซิส เดวิดคิวคูเลนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสให้กับกองทัพสหรัฐ สมัยเข้าไปทำสงครามอิรัก ระบุว่ายุทธวิธีล้อมกรอบในลักษณะนี้ของอิสราเอลเหมือนกับยุทธวิธีที่กองกำลังของสหรัฐล้อมกรอบเมืองโมซุลของอิรักเพื่อกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธไอซิสเลย ความพยายามล้อมกรอบพื้นที่ทางภาคเหนือของกาซาเป็นลักษณะนั้นเลยครับ โดยภาพของการล้อมกรอบในลักษณะนี้มันจะนำไปสู่ภาพต่อไปก็คือการจัดการกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่ยังอยู่ในวงล้อม โดยอาจจะมีการใช้กำลังใช้อาวุธที่หนักขึ้น ดังนั้นเราจึงเห็นประกาศของอิสราเอลก่อนหน้านี้ที่ต้องการให้ประชาชนออกจากพื้นที่ เพราะว่าอิสราเอลนั้นดูเหมือนจะต้องการล้อมกรอบเพื่อรบกับนักรบฮามาสที่เหลืออยู่ในพื้นที่กาซาเหนือ ในสภาวะที่ทุกอย่าง พร้อมเป็นซากปรักหักพังนะครับ ขณะที่ฝ่ายฮามาสก็ออกมาพูดถึงในปฏิบัติการของอิสราเอลเช่นกันนะครับโดยขู่ทหารอิสราเอลว่าการบุกเข้าฉนวนกาซาจะทำให้ทหารอิสราเอลถูกส่งกลับ ไปในลักษณะถูกส่งร่างที่อยู่ในถุงดำครับซึ่งก็เป็นคำขู่นั่นแหละครับที่หมายความว่าฮามาสก็จะเอาชีวิตทหารอิสราเอลนั่นเองพร้อมทั้งระบุว่าในอนาคตกาซาจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดของอิสราเอลอย่างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายอิสราเอลออกมายอมรับในปฏิบัติการที่ส่งทหารบุกภาคพื้นดินก็คือการยืนยันนะครับว่าปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซานั้นกำลังเป็นไปอย่างเข้มข้นฝ่ายอิสราเอลพูดถึงปฏิบัติการในตอนนี้โดยยอมรับว่าทหารอิสราเอลกำลังเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามโดยตรง นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าอิสราเอลกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของการสู้รบครับอิสราเอลกำลังเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ แต่ว่าท่าทีของอิสราเอล ที่ชัดเจนไปมากกว่านั้นว่าการส่งกำลังเข้าไปรบในพื้นที่ฉนวนกาซาการล้อมกรอบกาซาซิตี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนั้น ก็มาจากหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมประจำกองทัพอิสราเอลที่ระบุนะครับว่าสถานการณ์กองทัพอิสราเอลในตอนนี้ ก็ต้องยอมรับว่ากำลังอยู่ในภาวะที่ต้องเผชิญหน้ากับทหารนักรบฮามาสรวมทั้งต้องเผชิญหน้ากับกับดักต่างๆซึ่งในทหารคนนี้ซึ่งเป็นฝ่ายวิศวะของกองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับบอกเลยว่า พอสิ่งที่เขาไปเจอในพื้นที่แล้วเจอว่าฮามาสได้วางกับดักในรูปแบบต่างๆนั้นสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายฮามาสเองได้มีการเตรียมพร้อมรับมือกับการบุกอิสราเอลอย่างเต็มที่ อาจบอกได้ว่า ในตอนนี้กองทัพอิสราเอลกำลังเผชิญหน้ากับการสู้รบในเมืองนะครับที่ฝ่ายฮามาสใช้วิธีโจมตีแล้วก็หลบซ่อน hit and run ภาษาอังกฤษขออนุญาตใช้นะครับแต่ว่าแปลเป็นไทยก็คือ เป็นการโจมตี รวดเร็วสายฟ้าแลบ แล้วหลบครับ ถามว่าหลบที่ไหนคำตอบก็คืออุโมงค์ของกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่สร้างมาหลายปีแล้วเครือข่ายอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินในฉนวนกาซานั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าทำไมการที่กองทัพอิสราเอล บอกว่าล้อมกรอบกาซาซิตี้ได้แล้วถึงมีความสำคัญมีนัยยะทางการทหารเพราะว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นอาจมองได้ว่านี่เป็นหมุดหมาย ว่ากองทัพอิสราเอลกำลังจะเดินหน้าปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาอย่างหนักหน่วง ภาพที่เราอาจจะได้เห็นต่อจากนี้คือการสู้รบอย่างหนักหน่วง และภาพที่เราอาจจะได้เห็นเช่นกันจากการประกาศของฝ่ายฮามาส ก็คือว่าฝ่ายฮามาสก็ยืนยันอีกเช่นกันว่าฝ่ายฮามาสจะไม่ยอมแพ้ แล้วบอกว่าทหารอิสราเอลที่เข้าไปในตอนนี้ ฮามาสบอกว่าจะถูกส่งกลับมาโดยที่ร่างอยู่ในถุงดำ นี่เป็นการประกาศที่แสดงให้เห็น ถึงความไม่ยอมแพ้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ยังมีอีกหลายมิตินะครับมีเรื่องมนุษยธรรมที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่ามีพลเรือนคนธรรมดาชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างมากแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงขั้นนั้นเนี่ย ผมอยากจะชี้ให้เห็นภาพเพิ่มเติมไหนๆเราก็พูดถึง เรื่องราวทางการทหารที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะชี้ภาพให้เห็นว่าสิ่งที่น่ากังวลเพิ่มเติมในตอนนี้ไม่ใช่แค่ในฉนวนกาซานะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องพูดถึงพื้นที่ทางภาคเหนือ ของ อิสราเอลด้วยเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ กำลังมีการสู้รบระหว่างกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสอีกเช่นกัน นี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ที่มีชื่อว่าฮัสซันนัสราเลาะจะออกมาแถลงท่าทีครั้งสำคัญซึ่งถือได้ว่าเป็นการแถลงท่าทีครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดวิกฤตเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับหลายฝ่ายจับตานะครับว่าการแถลงท่าทีในครั้งนี้จะเป็นการแถลงจุดยืนและสิ่งที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์จะเดินหน้าต่อท่ามกลางสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาที่พบว่าการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางภาคเหนือของอิสราเอลต้องยอมรับครับว่าทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งที่ผ่านมาผู้นำเฮซบอลเลาะห์คนนี้ส่วนใหญ่มักจะเก็บตัวไม่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะนะครับหรือแม้แต่ไม่เปิดเผยสถานที่พำนักสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่หรือว่ากบดานไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับว่าอยู่ที่ไหนซึ่งยิ่งทำให้ทุกฝ่ายจับตามากขึ้นไปอีกครับว่าจะเกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศทางของฮิซบอลเลาะห์ที่จะเปิดศึกอีกด้านกับอิสราเอลหรือไม่พูดง่ายๆก็คือที่ผ่านมาผู้นำฮิซบอลเลาะห์ไม่ได้ออกสื่อมากขนาดนั้นนะครับ การที่มีรายงานว่าเขาจะออกมาแถลงท่าทีสำคัญนั่นก็อาจจะตีความได้ว่า จะมีทิศทางสำคัญของฮิซบอลเลาะห์ ออกมาจริงๆและทิศทางที่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดศึกสองด้านหรือเปล่า ต้องจับตาจริงๆแล้วถ้าให้ย้อนไปดูประวัติ ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับบางคนบอกว่า อิสราเอลอาจมีความกังวลเกี่ยวกับฮิซบอลเลาะห์มากกว่าฮามาสด้วยซ้ำผมหมายถึงก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการสู้รบกับฮามาสในตอนนี้ ก่อนหน้าที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสจะบุกเข้าไปในอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนประเมินว่าอิสราเอลดูเหมือนจะมีความกังวลต่อกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มากกว่าฮามาสด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วฮิซบอลเลาะห์นั้นเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีจรวดที่สามารถยิง เข้าไปไกลเข้าไปที่ผืนแผ่นดินของอิสราเอลได้เลยนะครับ ฮิซบอลเลาะห์มีรายงานว่ามีนักรบที่ผ่านการฝึกอาวุธเป็นอย่างดีและมีจำนวนนักรบ ที่เป็นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เป็นพันเป็นหมื่นคนเลย ซึ่งเรื่องนี้นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุนะครับว่าทางการอิสราเอลพร้อมเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดการเอาไว้ได้แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วถ้าย้อนข้อมูลกลับไปอีกเช่นกัน อิสราเอลเคยเปิดปฏิบัติการ จัดการกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์มาแล้วเมื่อปี สองพันหก นะครับ โดยในตอนนั้นฝ่ายฮิสบอลเลาะห์เสียชีวิตนับพันคน หลายฝ่ายประเมินครับว่าหากสถานการณ์มันย้อนกลับไปในวันที่อิสราเอลบุกฮิสบอลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในเลบานอนทางตอนเหนือของอิสราเอล ถ้าสถานการณ์มันกลับไปแบบปี สองพันหก อีกรอบเนี่ย ผู้ที่น่าจะรับบทหนัก รับเคราะห์รับชะตากรรมมากที่สุด หนีไม่พ้นประเทศเลบานอนนะครับ เลบานอนเป็นประเทศที่อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล เป็นประเทศที่ถูกระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธ เฮซบอลเลาะห์ ที่ผ่านมาในช่วงหลายปี ถ้าคุณจำกันได้เกี่ยวกับสถานการณ์ในเลบานอน เราจะพูดถึงวิกฤต เศรษฐกิจ วิกฤตการเมือง จำเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่กรุงเบรุต เมืองหลวงของเลบานอนได้ใช่ไหมครับ เหตุการณ์นั้นเนี่ยถือได้ว่าสั่นคลอนสั่นสะเทือนไม่ใช่แค่เป็นหายนะทางภัยพิบัติ แต่ว่ายังเป็นผลกระทบที่สืบเนื่องไปจนถึงเรื่องเศรษฐกิจการเมือง พูดง่ายๆ เลบานอนก็มีวิกฤตในประเทศเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หากสถานการณ์ลุกลามบานปลายเป็นการที่อิสราเอลบุกเข้าไปจัดการกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนเพิ่มเติมเข้าไปอีก นี่ก็จะยิ่งเป็นวิกฤตที่ซ้ำเติม เลบานอนเข้าไปอีกนะครับ อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์ก็ประเมินว่าหรือว่าฮิสบอลเลาะห์อาจจะไม่ได้ขยายท่าที จนถึงระดับยกระดับสงครามแบบเต็มรูปแบบ จนนำไปสู่เหตุการณ์แบบที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันหก หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็นการเพิ่มจำนวนของการต่อสู้สู้รบ เพิ่มจำนวนของการปะทะกับฝ่ายอิสราเอล เพื่อให้เห็นภาพว่าอิสราเอลกำลังเผชิญกับศึกสองด้านมากขึ้นหรือไม่ ก็มีนักวิเคราะห์ประเมินในมุมนี้เหมือนกันนะครับว่าฮิสบอลเลาะห์อาจจะแถลงท่าทีในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นการเพิ่มจำนวนการปะทะกับอิสราเอล ซึ่งจนถึงนาทีนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่นี่นะครับ ยังไม่มีการแถลงท่าทีอย่างเป็นทางการ จากผู้นำของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือในช่วงที่ผ่านมา มีการโจมตี จากพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เข้าไปยังอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีรายงานการโจมตีการใช้จรวด ถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องจับตาครับต้องจับตาต่อจริงๆว่าท่าทีของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับในตอนที่ผมพูดอยู่นี้ยังไม่มีท่าทีของผู้นำฮิสบอลเลาะห์ออกมาเนี่ย จะมีท่าทีเป็นอย่างไรกันแน่ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ชี้ว่าในตอนนี้ระดับแกนนำ มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยนะครับคนที่เป็นระดับแกนนำเนี่ยก็คงจะกำลังอยู่ระหว่าง การประเมินสถานการณ์ทุกอย่างอย่างใกล้ชิดเพื่อกำหนดทิศทางว่าฮิซบอลเลาะห์จะเอาอย่างไรต่อ กับสถานการณ์ต่อจากนี้ แต่นอกจากท่าทีของฮามาส ท่าทีของฮิซบอลเลาะห์แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญอีกข้อ ก็คืออิหร่านนะครับ จำกันได้ใช่ไหมครับ อิหร่านถูกมองว่าเป็นประเทศที่อยู่เบื้องหลังทั้งกลุ่มติดอาวุธฮามาส กลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ และก็อาจจะพูดถึงกลุ่มติดอาวุธฮูตี และอาจจะรวมถึงเครือข่ายที่มีซีเรียเป็นเครือข่ายที่เรียกว่า Axis of Resistance เป็นกลไกเป็นเครือข่ายที่มีจุดยืนชัดเจนในการต่อต้านอเมริกันต่อต้านอิสราเอลต่อต้านชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นนอกจากจุดยืนของฮามาสจุดยืนฮิซบอลเลาะห์แล้วอาจจะต้องมองไปที่จุดยืนของอิหร่าน ซึ่งท่าทีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของอิหร่านก็เป็นการตอบโต้ไปยังอิสราเอลแล้วก็สหรัฐ อย่างรุนแรงนะครับย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งประธานาธิบดีอิหร่านก็เคยออกมาระบุเลย ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลตอนนี้ การกระทำของอิสราเอลตอนนี้เป็นการกระทำที่ กำลังล้ำเส้นแดง หรือว่าก่อนหน้านี้อิหร่านก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยแล้วก็ประประณามท่าทีของรัฐบาลสหรัฐที่ดูเหมือนจะอยู่เบื้องหลังสนับสนุนอิสราเอลให้ก่อเหตุหรือไม่ เมื่อพูดถึงสหรัฐแล้วนะครับตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคน เดินทางไปที่ประเทศอิสราเอลนะครับรายงานล่าสุดก่อนเข้ารายการก็คือ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู นายกอิสราเอลอีกรอบหนึ่งแล้วเป้าหมายของการเดินทางเยือนอิสราเอลของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้ถูกมองว่าสหรัฐ กำลังที่จะพยายามพูดคุยกับอิสราเอลเพื่อลด ความสูญเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสูญเสียที่เกิดจากปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอล ต่อประชาชนพลเรือนที่เป็นชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาหรือไม่ นี่คือสิ่งที่หลายฝ่ายจับตาว่าอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับโดยนอกจาก การพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแล้วยังมีรายงานด้วยนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนั้นจะพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีสงครามซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีเฉพาะกิจที่ทางการอิสราเอลแต่งตั้งขึ้นมาหลังเกิดเหตุกลุ่มติดอาวุธฮามาสบุกเข้าไปในอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมและทำให้ทางการอิสราเอลประกาศจะกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาสนะครับหลังจากนั้นเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ยังจะพบกับประธานาธิบดีอิสราเอลแล้วก็มีกำหนดการที่จะพบกับผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลด้วยเรียกได้ว่าเป็นการพูดคุย กับทุกฝ่ายจริงๆสำหรับการเดินทางเยือน อิสราเอลของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้นะครับ ทีนี้มาดูท่าทีที่เกี่ยวข้องกับไทยนะครับย้ำนะครับ เรื่องนี้นอกจากจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกแล้วยังเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศไทยด้วยเพราะว่ามีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกัน ข่าวร้ายในเรื่องนี้ก็คือกระทรวงการต่างประเทศแจ้งล่าสุด ว่ามีคนไทยในอิสราเอลถูกจับเพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็น ยี่สิบสาม คนแล้วนะครับส่วนยอดผู้เสียชีวิตคนไทยยังเท่าเดิมคือ สามสิบสอง คน มีการนำร่างกลับประเทศแล้ว ยี่สิบหก คน จำนวนผู้บาดเจ็บ สิบเก้า คนโดยในจำนวนนี้ สี่ คนยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลครับ เมื่อสองวันก่อน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณปานปรีพหิทธานุกรเรารายงานไปนะครับว่าคุณปานปรีมีภารกิจด่วนเดินทางไปยังกาตาร์แล้วก็อียิปต์เพื่อหารือเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันโดยเฉพาะเลยล่าสุดในวันนี้ครับคุณปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวในวันนี้สรุปผลการเดินทางเยือนไปยังกาตาร์และก็อียิปต์ถึงการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันในสถานการณ์ที่ประเทศอิสราเอล โดยสรุปนั้นกล่าวว่าตนได้พบกับนายกรัฐมนตรีกาตาร์และรัฐมนตรีว่าการสามคนก็คือกาตาร์อียิปต์และก็อิหร่านนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกว่าจากการหารือรัฐมนตรีหลายท่านไม่ทราบว่าแรงงานไทยที่ไปอยู่อิสราเอลไปทำอะไรเข้าใจว่าไปทำธุรกิจไปตั้งบริษัท หมายความว่าทั้งนายกรัฐมนตรีกาตาร์แล้วก็รัฐมนตรีจากกาตาร์อียิปต์แล้วก็อิหร่านเนี่ยไม่ได้รับรู้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลมากขนาดนั้นนะครับทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็ต้องไปทำความเข้าใจปูพื้นกันใหม่ก็คือว่าคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนั้นเป็นแรงงานที่ส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตรมีรายได้น้อยและไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ทำให้คุณปานปรีบอกว่าพออธิบายไปรูปแบบนั้นทำให้รัฐมนตรีของทั้งอียิปต์อิหร่านและก็กาตาร์ตกใจครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยจึงได้ขอให้ช่วยสื่อถึงกลุ่มฮามาสว่าคนไทยที่กลุ่มฮามาสจับกุมไปนั้นเป็นเพียงเกษตรกรเท่านั้น ข้อแปลกใจว่ากลุ่มฮามาสที่จับตัวประกันไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะครับมีมากกว่าสองกลุ่มขึ้นไปดังนั้นไม่สามารถเจรจากับกลุ่มฮามาสกลุ่มเดียวได้อาจต้องแยกเจรจากับกลุ่มที่สองหรือกลุ่มที่สามเพื่อให้มีการปล่อย นี่ นี่ก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อมูลก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมครับในช่วงแรกสุดที่ฝ่ายฮามาสออกมาเปิดเผยจำนวนตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับกุมตัวไปเนี่ย ฮามาสบอกว่าน่าจะมีผู้ที่ถูกจับตัวไปจากเหตุการณ์เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองร้อยห้าสิบคนแล้วก็ฮามาสได้ให้รายละเอียดในลักษณะที่ว่าเป็นตัวประกันที่อยู่กับกลุ่มฮามาสสองร้อยคนแล้วก็เป็นตัวประกันที่อยู่ในกลุ่มอื่น ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธเช่นกันแต่ว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธกลุ่มอื่นที่มีฐานที่มั่นอยู่ในฉนวนกาซาเช่นกันเนี่ยอีกห้าสิบคน ข้อมูลในวันนี้ชัดเจนมากขึ้นจากรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับที่ระบุว่า ตัวประกันทั้งหมดที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเรายังไม่ต้องแบ่งนะครับว่าคนไทยต่างชาติสองร้อยเกือบสองร้อยห้าสิบคนเป็นตัวเลขคร่าวๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ในมือของกลุ่มฮามาสกลุ่มเดียวนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกเลยว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะต้องเป็นการเจรจาไม่ใช่แค่กับฮามาสแต่อาจต้องเจรจากับกลุ่มอื่นที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในฉนวนกาซาด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยได้ขอร้องให้ช่วยผลักดันการเจรจาเพื่อให้มีการปล่อยตัวคนไทยโดยเร็วที่สุดอยากให้ไทยสนับสนุนหยุดยิงโดยเร็วเพราะโอกาสการปล่อยตัวประกันได้เร็วซึ่งตนได้บอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ปล่อยตัวประกันออกมาเร็วที่สุดวันนี้หรือพรุ่งนี้ได้ก็จะยิ่งดีเลย โดยการหารือกับกาตาร์เชื่อว่าคนไทยจะได้รับการปล่อยตัวเป็นกลุ่มแรกครับ นี่อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เป็นบวกนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกว่าจากการคุยกับกาตาร์ ซึ่งเป็นประเทศ ที่ อาจบอกได้ว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทในการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์มาโดยตลอดเนี่ย มีสัญญาณบวกเพราะว่าเชื่อว่าคนไทยจะได้รับการปล่อยตัวเป็นกลุ่มแรกซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกแล้วบอกว่าฟังแล้วสบายใจขึ้น ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเชื่อว่ามีความใกล้ชิดกับกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับเขาก็รับปากจะช่วยเจรจารัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์ก็รับปากหาช่องทางให้มีการสื่อสารเพื่อปล่อยตัวคนไทยให้เร็วขึ้นนอกจากนี้ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องการปล่อยตัวประกันได้ขอให้แจ้งเอกอัครราชทูตไทยประจำสามประเทศเลยครับก็คือกาตาร์อียิปต์และอิหร่านได้รับทราบทันทีเพื่อเตรียมตัวไปรับตัวประกันซึ่งประเทศอียิปต์ที่มีชายแดนติดกับกาซาก็จะผ่านชายแดนตรงนั้นได้ขออนุญาตรัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์ขอให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงไปรับได้ทันทีเขาก็อนุญาตส่วนกรณีชุดคณะที่ปรึกษาของประธานสภาผู้แทนราษฎร รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยระบุว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อาศัยเครือข่ายที่มีช่วยคนไทยให้กลับมาประเทศได้อย่างปลอดภัยยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้จำกัดการทำงานของรัฐบาลฝ่ายเดียวยินดีและรู้สึกดีใจที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จากการเปิดเผยล่าสุดของรัฐมนตรีต่างประเทศผมคิดว่ามี สองสาม ประเด็นที่อาจจะต้องไฮไลท์กันอีกสักรอบนะครับ ข้อหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะน่ากังวลหรือไม่แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศ ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจพอสมควรก็คือ ตัวประกันที่ถูกจับไปอาจไม่อยู่ในฮามาสกลุ่มเดียวนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ไทยอาจจะต้องมีการเจรจาพูดคุย กับ ตัวแทนที่มากกว่าฮามาส คุยกับฮามาสกลุ่มเดียวไม่ได้เพราะว่าอาจมีตัวประกันที่อยู่ในมือของกลุ่มอื่น แต่ว่าในข้อที่อาจจะเป็นบวก ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ได้ระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของกาตาร์ผู้แทนของกาตาร์เชื่อว่าคนไทย จะได้รับการปล่อยตัวเป็นคนกลุ่มแรกนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.